ยกมือ 10 นิ้ว หว่างคิ้วเกสี ขอกราบสวัสดีเจ้าปี้เจ้าน้อง เฌย์ เหมราช กิ๋นแอ่วม่วน ใผบ่ม่วน เฮาม่วน ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีแหมครั้งนึ่งครับผม ครับ มาเจอกั๋นแหมแล้ว มาปะกั๋นแหมครั้งครับผม กับคลิปกำเมืองคลิปละกำครับผม สำหรับวันนี้นั้น กำเมืองวันละกำ มีอะหยัง เดี๋ยวจะเฉลยหื้อผ่อครับผมว่า เอาอะหยังมาเสนอ นำเสนอหื้อปี้หื้อน้องได้ฮู้จักกำเมืองนะครับเนาะ สักกำนะครับ ครับ สำหรับกำเมืองวันละกำ วันนี้เสนอกำว่า บะลิดไม้ครับ บะลิดไม้คืออะหยังครับผม บะลิดไม้นี่เป๋นกำนามนะครับ บะลิดไม้เป๋นพืชชนิดนึ่งนะครับ ตี้ต้นสูงๆ ฝักยาวๆ นะครับ คือตั๋วนี้ครับผม นี่ครับ อันนี้คือบะลิดไม้ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็บะลิดไม้ครับ นะครับ ทั้งสองอันฮ้องว่าบะลิดไม้ บะลิดไม้เป๋นภาษาเหนือครับผม เป๋นภาษาเหนือเนาะ ถ้าแปลเป๋นภาษากลางก็คือ เพกา หรือว่าลิ้นฟ้านะครับ เพกาหรือว่าลิ้นฟ้าครับ เพกาหรือว่าลิ้นฟ้านี้ใช้ทำอาหารได้นะครับ ใช้เป๋นเครื่องเคียงกับอาหารได้หลายเมนูนะครับผม ครับ นี่คือบะลิดไม้ครับผม สำหรับเมนูตี้ทำอาหารนั้นตางภาคเหนือนะครับ อันดับแรกก็คือเอาไปเผากับลาบนะครับ กับลาบควายก็ได้นะครับ กับลาบต่างๆ นานานะครับผม ส่วนมากจะเอากับลาบควายเนาะครับเนาะ ครับ บะลิดไม้ครับ มีลาบควาย ลาบหมู ลาบป๋า ได้กู้ลาบนะครับ บางคนเปิ้นเอาไปกับน้ำพริกป๋าปี้น้องนะครับ น้ำพริกป๋านะครับ ตางเหนือจะมีน้ำพริกป๋าปี้น้องเนอะ ครับ กับน้ำพริกป๋า เอาไปเผาก่อนนะครับ เผาแล้วเอามาขูดเอาเปลือกออก ขูดเอาเปลือกดำๆ ออกนะครับ แล้วเอามาซอยเป๋นแว่นเป๋นแว่นน้อยๆ นะครับ เป๋นชิ้นๆ น้อยๆ ชิ้นน้อยๆ นะครับ แล้วก็เอาไปกับน้ำพริกป๋า และแหมเมนูนึ่งนั้นก็คือคั่วบะลิดไม้นะครับ คั่วบะลิดไม้นี่จะนิยมคั่วใส่หมูบดนะครับ ครับ คั่วบะลิดไม้นี่จะนิยมคั่วใส่หมูบดปี้น้อง ลำนะครับ รสชาติบะลิดไม้นั้นจะออกประมาณขมๆ หน่อยเนาะ ขมๆ หน่อย เวลากิ๋นเข้าไปอาจจะฮู้สึกขม ออกจะฮ้อนๆ เผ็ดๆ น้อยๆ นะครับ แต่เผ็ดบ่เยอะนะครับ เผ็ดบ่นัก เผ็ดบ่นักครับ เผ็ดพอดีพอดีครับผมครับ ครับ แล้วสรรพคุณของมะลิดไม้นี่ สรรพคุณทางยามีหลายหลากมากมายพี่น้องเนอะ มีหลายอย่างนะครับ ครับ หื้อพี่น้องไปดูในตี้ต่างๆ นะครับเนาะ เพราะว่าผมอู้ไปก็บ่เสี้ยงบ่ซ้ำนะครับผม เพราะว่ามันนักขนาดเลยครับผมครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม มะลิดไม้เนาะ เป๋นของกิ๋นพื้นบ้านของทุกภาคเลยครับผม แต่ภาคเหนือนั้นนิยมเอามากับลาบนะครับ เผากับลาบ คั่วใส่หมูบดพ่องนะครับ กับน้ำพริกป๋าพ่องนะครับผมครับ ครับ สำหรับวันนี้คลิปบะลิดไม้ ลิ้นฟ้า หรือเพกาในภาคกลางนะครับผม เฌย์ เหมราช กิ๋นแอ่วม่วน ใผบ่ม่วน เฮาม่วน ขอลาพี่น้องไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ